เจ้า <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหนุ่ยสามารถกาวิรพันธ์ครับ
ผมเอ็มเกรียงไกรกัญชนะครับ กลับมาในช่วงยามบ่ายกับรายการ Buddy Talk Buddy ชวนคุยในวันศุกร์ครับ
เข้ารายการมาคือยังมีรับโทรศัพท์ยัง
มันเป็นรายการสดไง
อ๋อเป็นรายการสด
เราใครโทรมาเราก็รับหมดแหละ
เราต้องคุยในรายการด้วยนะ
ใช่ แล้วยิ่งเมื่อกี้มันเป็นแบบช่วง part สำคัญที่เราจะต้องแบบฟังคุยโทรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอ โอเคครับวันนี้กลับมาพบกันในช่วงบ่ายของวันศุกร์นะครับศุกร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่นะครับ
หกสิบสี่
ยังไม่คุ้นชินกับการเปลี่ยนพศเลยนะครับ
ใช่เพิ่งมันแปดวันเอง
แปดวันแล้วนะครับที่เปลี่ยนพศเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เละ
ที่เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่ง สถานการณ์ที่เรากำลังจับตามองกันอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเรื่องขอ่งการแพร่ระบาดของโควิด
ใช
สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ
ครับ ซึ่งอันดับแรกก่อนเลยเนาะเราก็มาคุยกันเรื่องว่ามหาวิทยาลัยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเราค่อยพูดไหม
ก็ได้อ๋อ <laughs> เออลืมไป
<laughs> ลืมคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าวันนี้ มีความสำคัญอะไรบ้างแปดมกราคมมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ใช่ ครับ แปด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปี หกสี่ เนี่ยเราเริ่มมาเพียงแค่ แปด วันเองนะครับ เราไม่ต้องนับถอยหลังว่าเหลือกี่วันช่างมันนะครับ เราเป็นการเริ่มต้นนะครับ แปด วันนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ แปด มกราคมวันนี้ในอดีตนะครับ วันนี้ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยเฮอร์แมนนะครับฮอนเลอริสนะครับนักสถิติชาวอเมริกันได้รับสิทธิบัตรนะครับในการทำตารางระบบไฟฟ้านะครับ นั่นก็คือ เป็นเกี่ยวกับเส้นอะไรต่างๆที่เขาคำนวณได้เจอได้แล้วเขาก็เลยจดสิทธิบัตรเป็นของตัวเองนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะสงครามโลกครั้งที่สองนะครับฝ่ายพันธมิตรเริ่มส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดในพระนครของเราแล้วนะครับทำให้เหมือนกับว่าเป็นการ ก่อกำเนิดเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อืม
จากนั้นนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับชาร์ลเดอโกลนะครับดำแรงเออดำแรงวะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับ ดำรงตำแหน่งนะครับ จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ดำแรง
นะครับขบวนการปาปัวอิสระนะครับมีการลักพาตัวประกันจำนวน ยี่สิบหก คนในบริเวณอุทยานรอเรนดานั่นเองครับ และที่สำคัญในกว่านี้สำหรับประชาชนชาวไทยนะครับ วันสำคัญนั่นก็คือวันที่ แปด มกราคมนะครับเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของวันที่ แปด มกราคมนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและมีความสำคัญอะไรบ้างนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
มาถึงเมื่อสักครู่ที่พี่เอ็มได้เกริ่นไว้เมื่อตอนที่จะพูดผิดสเต็ปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เราลืมไปว่าเราต้องมีวันต่างๆก่อนนะ
<laughs> นะครับก็เป็นข่าวประกาศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมนะครับควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับในช่วงนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีการยกเลิกนะครับการสอบกลางภาครวมไปถึงยกเลิกการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ
ไม่ไม่ไม่ได้ยกเลิกเขาบอกว่าเป็น
ที่ ให้ปรับ
ให้ปรับก็คือแล้วแต่ดุลยพินิจนะครับรวมไปถึง เดี๋ยวขอข้อมูลนิดนึงนะครับเมื่อกี้ครับ
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน เอาเรียนออนไลน์ก่อน
ยังออนไลน์เรียนออนไลน์ก่อน มาตรการแรกก็คือ เรียนออนไลน์ออนไลน์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับจากการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ
ครับ CRRU ไฟ นะครับซึ่งเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับจากเดิมที่จะเรียนถึงแค่วันนี้
ใช่แล้วก็สอบอาทิตย์หน้า
นะฮะ แล้วก็จะมีการสอบกลางภาคในสัปดาห์หน้า
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นการเรียนออนไลน์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่
ครับ
รอจนกว่ามหาวิทยาลัยจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ใช่ซึ่งอาจจะเข้ามาเรียนแบบเต็มรูปแบบหรือจะเรียนออนไลน์ต่อไปนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการประกาศของมหาวิทยาลัย
ถ้าหลังกลางเดือนนี้สถานการณ์ดีขึ้น
ครับ ใช่
ก็หมายความว่าอาจจะกลับเข้ามาเรียน ก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับประกาศเองอาจจะยกเลิกก็ได้ประกาศฉบับนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ก็ขึ้น ใช่แล้วก็มี ให้ติดตามด้วยมาตรการต่อมานะครับคือการยกเลิก การสอบกลางภาค
ครับ
นะครับ ยกเลิกการสอบ กลางภาคภาคเรียนที่สองปีการศึกษาหกสามให้ผู้สอนเนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการสอบการวัดผลประเมินผลที่แตกที่ต่างจากรูปแบบปกติให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์
คือเราเราไม่มีการแบบมานั่งสอบกันในห้องเรียนละอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับก็ให้ปรับปรับเปลี่ยนนะครับ
อย่างเช่นสอบออนไลน์ออนไลน์รายบุคคลหรือว่าจะเป็นแบบสอบออนไลน์เป็นห้องก็อันแล้วแต่ผู้สอนว่าจะปรับเปลี่ยนยังไง
ครับ ที่จะหนักหน่อยก็น่าจะเป็นสายสายภาษา
ใช่
อาจจะต้องมีการสอบท่องอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่ารายวิชาภาษาไทยอาจจะมีแบบสอบท่องอาขยานอันเนี้ย
ใช่
น่าจะเป็นการวิดีโอคอลแล้วก็สอบอ่าประมาณนั้น
ทำนองเสนาะอะไรต่างๆแต่มันแต่มันก็จะต้องแบบมันขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยรวมไปถึง เสียงลำโพงอะไรต่างๆเวลาเราพูดออกมาเนี่ยอันนี้ค่อนข้างน่าจะน่าไม่ถึงว่าไม่ไม่ถึงกับว่าเป็นห่วงแต่ก็หมายถึงว่าก็น่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบกันออกไปได้นะครับ
ครับมาตรการที่สามนะครับก็คือการลงเวลาออนไลน์ของ
ใช่
อาจารย์นะครับ อ๋อยังไม่ใช่เป็นเรื่องของ
อันนี้เกี่ยวกับนักศึกษาก่อน
อ่ะเอาเกี่ยวกับนักศึกษาก่อนนะครับอันดับที่สาม คือทีมงานก็จะเป็นแบบนี้แหละกับเราเนาะ แกงกันได้ตลอดเวลา
แต่เราเปิดอะไรมาเราก็ทันแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนกันทันนะ
อ่า แล้วก็อ๋อไม่ใช่
<laughs> นั่นก็คือ
คำพูดง่ายๆอ๋อพูดอ๋อไม่ใช่
ใช่
<laughs> นะครับมาตรการที่สามคือเรื่องของการนักศึกษาที่อยู่ระหว่างการฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือสหกิจศึกษา
ครับ
ในพื้นที่รัฐบาลประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับคือให้หน่วยงานเนี่ยต้นสังกัดคือเป็นของคณะต่างๆพิจารณากำหนดมาตรการอย่างอื่นทดแทนตามความเหมาะสมร่วมกับสถานประกอบการหรือเรียกตัวกลับหรือมอบหมายงานและให้กักตัวในพื้นที่พักอาศัยเป็นเวลาอย่างน้อยสิบสี่วันทั้งนี้ให้คณบดีเป็น
ครับ
ผู้พิจารณาวินิจฉัยและสั่งการแทนอธิการบดีนะครับอันนี้ก็เป็นการมอบ
ครับ อำนาจ
อำนาจให้กับท่านคณบดีเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่นักศึกษาไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพอยู่ณที่นั้นๆนะครับอย่างเช่นใครไปฝึกอยู่ที่สมุทรสาครอย่างเงี้ยอันนี้
ใช่ครับ ใช่ สมควรเรียกตัวกลับ <laughs> ต้อง
<laughs> กลับมาก็ต้องกลับมาก็ต้องให้เขากักตัวสิบสี่วันอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ครับ หรือไม่งั้นก็ลองคุยกันดูกับสถานประกอบการว่าเราจะให้เด็กอยู่ในที่หอพักไหมแล้วก็มีการสั่งงานและส่งงานแบบออนไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยู่ที่ต้นสังกัดแล้วก็สถานประกอบการคุยกันใช่
อยู่อยู่ที่ต้น ใช่ครับก็เป็นสามมาตรการและเรื่องที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของการ ลงเวลาทำงานออนไลน์ของอาจารย์และบุคลากรนะครับผ่านระบบออนไลน์
ครับ
CRU Enjoy จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประกาศของมหาวิทยาลัยอีกเหมือนกันนะครับว่า
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีก
ใช่เพราะว่าวันนี้สถานการณ์อาจจะดีขึ้นเป็นศูนย์ set zero ไปแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้ก็กลับมา ลงเวลาเข้างานเหมือนเดิม
อาจจะ แค่วันที่สิบหกนี้ก็ได้เนี่ยคือใครก็ยังไม่รู้นะครับแต่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจหลักเลยครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นเพจที่จะคอยกระจายข่าวสารต่างๆแจ้งข่าวสารต่างๆนะครับให้กับบุคลากรให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายอย่างไรแล้วนะครับฝากท่าน
ใช่นะครับ ครับ
ตั้งค่าไว้แจ้ง
ครับ
ตั้งแจ้งเตือนไว้เวลาเพจนี้มีอะไรโพสต์ท่านจะได้ไม่ตก
หรือท่านฟังเราอยู่ในตลอดเวลาเราก็จะนำข่าวสารที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมาบอกกล่าวกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าท่านท่านจะตกเทรนตกข่าวเหตุบ้านการเมืองเขาเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงก็ติดตามเราได้ตลอดเวลาครับ
ข่าว ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ Buddy Talk Buddy ชวนคุยในช่วงที่สองนะครับซึ่งช่วงต่อไปเนี้ยจะมาพบกับเคล็ดลับดีๆนะครับรวมไปถึงข้อคิดดีๆจาก
ครับ
Buddy Talk Buddy ชวนคุยซึ่งวันนี้นะครับช่วงท้ายรายการของเรา part ที่สามจะเป็นในส่วนของ CRRU Special นะครับซึ่งวันนี้
ใช่
CRRU Special เนี่ยมีการนำนักศึกษามาสัมภาษณ์อีกแล้วนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆอาจจะเป็นข้อคิดดีๆที่จะเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนที่กำลังจะ
ครับ
เลือกเรียน
เลือกที่จะ
ที่ราชภัฏเชียงรายนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันก่อนครับ
ก็ก็เหมือนพระสมปองนะกับก็จะเอาแนวนั่นไง
อ๋อ
หากเมื่อไหร่ที่ยามใดที่เราท้อ
เข้ารายการแล้ว
<laughs> เล่ แน่โดนทีมงานแกงค่ะ กลับมาในช่วงถัดไปช่วงนี้นะครับเป็นกับรายการ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับ
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับและช่วงต่อไปอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับช่วงต่อจากนี้จะเป็นของ
ครับ
CRRU Special นะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึง CRRU Special ครับวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์
โควิด
โควิด สิบเก้า จากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
ใช่
สิบเก้า นะครับหรือสบคของเรานั่นเองครับ
วันนี้พบทั้งหมด อ๋อลดลงแล้วค่ะใจจืดมาหน่อย
ตอนนี้นะครับเราวันนี้นะครับเราพบผู้ป่วยรายใหม่นะครับสองร้อยห้ารายเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายนะครับเป็นอยู่ในเรื่องของการตรวจคัดกรองแบบเชิงรุกนะครับห้าสิบแปดรายนะครับแล้วก็เป็นผู้เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกันอันนี้คือกลุ่มที่ลักลอบเข้ามา
ครับ ใช่
เจ็ดคนนะครับและผู้เดินทางจากต่างประเทศอยู่ใน state quarantine เนี่ยเก้าคนรวมสองร้อยห้ารายนะครับผู้ป่วยยืนยันสะสมของประเทศไทยอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับวันนี้เสียชีวิตมีไหมครับ
มีเพิ่มหนึ่งรายครับเป็นหกสิบเจ็ดนะครับ เพราะเมื่อวานยังมีหกวันนั้นยังมีหกสิบหก นะครับ
เสียชีวิตสะสมเป็นหกสิบเจ็ดนะครับ ก็วันนี้เป็นเป็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่เป็นอยู่ในช่องสีเขียวนะพี่เอ็ม
ใช่
ในส่วนของผู้ป่วยหายแล้ววันนี้รู้สึกจำนวนเยอะ
โอ้ หายหายไปแล้วเจ็ดร้อยสามสิบสี่รายนะครับเย่เพิ่มขึ้น
เฉพาะวันนี้
อยากให้หายเป็นพันเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังมีผู้ป่วยรักษานะครับอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ สี่พัน ห้าร้อยสิบเก้า รายนะครับก็เป็นตัวเลขที่
ครับ
บ่งบอกไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นอยู่เรื่อยๆและมาตรการที่ทางสบคเองรวมไปถึงจังหวัดเชียงรายของเราเองเนี่ยที่ขอความร่วมมือไว้นะครับก็เป็นในในเรื่องของมาตรการดี
การ
เอ็ม เอชที
ทีที
ทีนะครับ
ครับ
D ก็คือ distancing คือรักษาระยะห่าง M คือ
ครับ
mask wearing นะครับก็เป็นการเรื่องของการใส่สวมใส่หน้ากากนะครับ
H
H คือ hand washing นะครับ
ครับ
ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลนะครับ
ครับ
T คือ T testing นะครับคือการวัดอุณหภูมิอยู่บ่อยๆเวลาเข้าใช้สถานที่บริการต่างๆศูนย์การค้าร้านอาหารที่เขามีจุดบริการตรงนี้ก็ให้ท่านวัดอุณหภูมิกันด้วยและ
ใช่
T สุดท้ายนะครับคือการสแกน T ไทยชนะนะครับ
ที่ชัยชนะ และตอนนี้ก็มีเพิ่มมาอีกนะครับ M นะครับหมอ
หมอชนะ
<laughs> หมอชนะ
แอปพลิเคชันใหม่ใช่ไหมพี่เอ็มอันนี้
เวอร์ชันใหม่ครับใช่ครับก็คือหมอชนะ
ครับ และที่สำคัญครับแจ้งถึงแจ้งถึงนะครับผู้ที่จะเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงราย
ใช่
ท่านอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code สวัสดีเชียงรายนะครับเพื่อเป็นการแสดงตัวตนว่าท่านเข้า
เข้ามาในชีวิตใช่
มาในเขตของจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับและที่
แต่ ที่สำคัญนั่นก็คือท่านที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับเราจะต้องกักตัวเอง
ครับ ครับ
สิบสี่ วันนะครับ
ใช่ก็จะมีแบบฟอร์มอยู่นะครับให้ให้กรอกให้อะไรนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยของเราด้วยเช่นกันพี่เอ็มเพราะว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
มี ใช่ครับ
ใครใครที่ไปที่ไหนมามหาลัยก็มีให้การเขียนไทม์ไลน์
ใช่เขียนไทม์ไลน์ตัวเองว่าตัวเองไปพักพำนักอยู่ที่ไหนกี่วันอะไรยังไงพักกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับสำหรับแนวทางปฏิบัตินะครับผู้ที่จะเดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้าในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ อันดับแรกเลยเนี่ยท่านจะต้องสแกนนะครับแอปสวัสดีเชียงรายและแอปพลิเคชันไทยชนะ สอง เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองแบบเข้มข้น สิบสี่ วันหรือเท่าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ใช่
แนะนำให้อยู่ที่บ้านที่พักเป็นหลักงดออกไปที่สาธารณะหรือพื้นที่คนหมู่มากนะครับ
ใช่ครับ
งดปฏิบัติตัวตามมาตรการให้ปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโรคติดต่ออย่างเคร่งครัดด้วยการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายประจำ
ให้ปฏิบัติ ครับแล้วก็หากมีอาการไข้ไอเป็นหวัดจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสนะครับให้รีบไปพบแพทย์หรือว่าไปพบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านหรือรพสตนั่นเองครับ อ่า
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะเดินทางมาจากพื้นที่ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่รัฐบาลประกาศไว้นะครับก็ให้ปฏิบัติตามนี้แล้วท่านก็จะเข้ามาอยู่ในจังหวัดเชียงรายได้อย่างปกตินะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายๆกระแสเนาะพี่เอ็มอย่างเช่นคนที่มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่พอมาถึงเชียงรายปุ๊บไม่ยอมอยู่กับที่
ครับ ใช่นะครับ ครับ
ไปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปสอบบางบางรายพอเจ้าหน้าที่ไปบอกไปไปกล่าวไปบอกไปตักเตือนไม่พอใจเขาอีกนะครับ
ไม่พอใจอีกนะครับไม่ได้นะครับคือเรื่องนี้เราต้องให้ความร่วมมือกันแล้วก็ต้อง
ใช่อย่างน้อยต้องรับผิดชอบอะครับ
ให้ ใช่ใช่รับผิดชอบรับผิดชอบต่อสังคมบางคนอย่างน้องที่รู้จักกัน เป็นช่างแต่งหน้า
ครับ
เราจะต้องไปแต่งหน้าเด็กนักเรียนโรงเรียนสามัคคีแต่ ประเมินตัวเองว่ามีความเสี่ยงว่าจะเป็น
ครับ
เขาก็เขาก็งดรับงานงานแต่งหน้ากีฬาสีโรงเรียนสามัคคีเลยแล้วไปตรวจ โควิดที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ครับ
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเพราะว่าเขาต้องต้องใช้ร่างกายตัวเองในการทำงานในการหาเงิน
ใช่มันต้องมาสัมผัสมันต้องมีการพบปะมันต้องมีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไปตรวจเสร็จแล้วผลก็ออกมาเป็นลบนะครับ
ลบ ครับนั่นเอง
ดีไม่พูดผิดว่าเป็นบวกเนาะ <laughs>
<laughs>
นะครับก็หากใครเนี่ยรู้สึกว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้ที่เราทางรายการเราเอาขึ้นให้ดูบนหน้าจอเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้ท่านเนี่ยรีบไปตรวจนะครับถ้าไม่ไปตรวจก็กักตัวสิบสี่วันนะครับก็ให้ยึดหลักนี้ไว้ก็แล้วกันในช่วงของมาตรการที่เรากำลังเฝ้าระวังกันในระลอกที่สองซึ่งณวันนี้จังหวัดเชียงรายก็ยังเป็น
ครับ
set zero อยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างไรแล้วฝากด้วยนะครับพี่น้องชาวเชียงรายของเรา
ใช่ครับ นี่
ช่วยกันนะครับรักษา มาตรฐานของพวกเราไว้ด้วยนะครับในการที่จะช่วยกันสอดส่อง และมีอยู่เพจหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเพจเออถ้ามันคือจำไม่ได้เนาะว่าเป็นเพจอะไรเขามีการแชร์กันบอกว่าภาคเหนือเนี่ยเป็นภาคเดียวที่สามารถควบคุมโควิดได้เพราะนิสัยคนภาคเหนือ
มันเป็นน่าจะเป็นเพจแบบล้านนาคำเมืองสักอย่างเนี่ยเพราะว่าภาคเหนือไม่ต้องห่วงเวลาใครมาจากที่ไหนอะไรยังไงคนในหมู่บ้านในชุมชนจะกระจายข่าวกันเองนะครับรวมไปถึงใครที่ไม่รับผิดชอบหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมาหรือจะไปนั่นไปนี่เขาก็จะทราบอย่างโดยเร็วจากหัวบ้านและท้ายบ้านนะครับ
ไม่ถึงสิบนาที จากหัวบ้านสมมติว่าเหตุเกิดหัวบ้านท้ายบ้านเนี่ยไม่เกินสิบนาทีรู้
อันนี้ข้อดีของคนเหนือคือเป็นคนขี้เล่าครับ
<laughs>
เล่าเรื่องราวอะไรให้เขาฟังอันนี้อันนี้คือข้อดีนะครับแต่ถ้าอย่างคนภาคอื่นภาคเขาไม่ชอบแบบไปเล่าคนนั้นอะไรนี่ฟังแต่ถ้า
อ่า ไม่ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นอ่า
ใช่นั่นแหละก็มีส่วนหนึ่ง
แต่มีอยู่คำหนึ่งเราไม่อยากพูดจบแค่นี้ครับ <laughs> โอเคครับก่อนที่จะไปพบกับ
<laughs> ครับ
CRU Special วันนี้นะครับเคล็ดลับ
รับนักศึกษาเคล็ดลับนักศึกษาก่อน
อ่าเคล็ดลับดีๆมีอยู่ไหม
มีก็มีเดี๋ยวค่อยพูด
มี เราพูดเรื่อง คือวันนี้มีการเอาคืนกัน
<laughs>
อ่ะช่วงนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์
ครับ
นักศึกษาไม่พบปะกันแต่เราก็ยังมีการรับสมัครนักศึกษาแบบออนไลน์เช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
ผ่านทางเพจนี้เลยครับรับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
ครับ
ก็เป็นการรับสมัครนักศึกษาตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับน้องๆที่จะเรียนครูนะครับรับสมัครถึง
ครับ
สิบห้า มกราคมนี้เท่านั้นครับคณะอื่นๆล่ะครับพี่เอ็ม
คณะอื่นๆนะครับอีกสิบสองคณะนั่นเองนะครับก็สมัครได้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ครับหากมีข้อสงสัยหรือข้อคำถามต่างๆนานานะครับ inbox เข้ามาถามได้ทางเพจรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ครับ
หรือโทรสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ
ครับรวมไปถึงตอนนี้ในส่วนของแต่ละคณะเราก็มีแบบเชิงรุกในการที่จะเข้าไปประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆหนูๆในส่วนของโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงใกล้เคียง
มีหลายๆคณะแล้วเนาะไป
ใช่หลายๆคณะครับว่าจะเป็นท่องเที่ยวคณะวิทยาศาสตร์ก็ไปนะครับคณะอื่นๆก็ไปนะครับก็ตอนนี้ก็คือเราแบบต้องเชิงรุกเพื่อที่จะเชิญชวนให้น้องๆนักศึกษาอาจจะเพราะว่าแต่เชิงรุกนี่หมายถึงว่าเราไปทำกิจกรรมด้วยนะครับทำกิจกรรมกับน้องๆว่าพี่เขาเรียนมาเขาจะได้มีเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับในวิชาการเรียนเขาเรียนแล้วต้องเจอกับอะไรบ้างต้องเรียนอะไรบ้างต่างๆมีให้ทดลองด้วยอย่างครับอย่างเช่น
ครับ ครับ
ล่าสุดของฟู้ไซของพวกผมไปที่เวียงแก่นนะครับก็ไปทำกิจกรรมกับน้องๆหนูๆให้ทดสอบผลิตภัณฑ์อาหารอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบเชิงรุกนั่นเองครับผมและในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์แน่ๆฝากข่าวนิดนึงนี่วทบนะครับวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ทุนฟรีนะครับกับนักศึกษารหัสหกสี่นะครับจำนวนสิบทุนทุนละ สองพัน บาทนั่นเองครับใครที่สมัครเรียนนะครับสิบทุนนะครับ นี่ซึ่งครั้งนี้คณะวิทยาศาสตร์โดยสาขาวิชาชีววิทยานะครับจะเป็นผู้มอบให้นะครับ เนาะโดย มีกฎเกณฑ์อะไรไหม ทุนให้เปล่าครั้งเดียวนะครับ
เป็นอ่าก็เป็นทุนให้เปล่าครั้งเดียวแล้วเป็น
ครับ
ให้ในกรณีเป็นนักศึกษารหัสหกสี่สมบูรณ์แล้วเท่านั้น
แสดงว่าคือต้องเข้าเรียนแล้วปุ๊บจ่ายเงินเรียนมีตารางเรียนเรียบร้อยอ่าเอาเอาไปเลย
ใช่แล้วก็เข้ามานั่งเรียน
ใช่
ก็ถึงจะได้รับทุนนี้นะครับสิบทุนทุนละ
ครับ
สองพัน บาทครับ เคล็ดลับดีๆครับพี่เอ็ม
อ่าเคล็ดลับดีๆพูดจริงเนาะอ่าโอเค
รอบนี้พูดจริงแล้วเนาะ
<laughs> นะครับเคล็ดลับดีๆวันนี้ที่นำมาฝากนะครับเขาบอกว่า วิธีจะกำจัดคราบใต้วงแขนนะครับทุกคนบางคนอาจจะทำงานเหนื่อยหรือบางคนอาจจะมีแบบกลิ่นตัวแรงๆหรือวงแขนเป็นคราบนะครับ อ่าอะไรนะ เจอเกรดำนะครับเขาบอกว่า <laughs> อันนี้นะครับก็คือเขาบอกว่ามีเคล็ดลับเพื่อให้ใต้วงแขนได้ขาวสะอาดไม่ใช่วงแขนเรานะครับแขนเสื้อนะครับนั่นก็คือ <laughs> นำเสื้อที่มีคราบนะครับมาจุ่มในน้ำนะครับพอให้หมาดๆนะครับจากนั้นนำส่วนที่มีคราบนั่นก็คือใต้วงแขนของเราเนี่ยจุ่มน้ำยาล้างห้องน้ำ นะครับประเภทไหนชิ้นไหนก็ได้นะครับแช่ไว้สักครู่หนึ่งมันก็คงไม่ทั้งตัวนะครับไม่แค่กระจุกเดียวแล้วก็เอาจุ่มแล้วก็แช่ไว้จากนั้นใช้แปรงขัดให้สะอาดนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บซักผ้าทั้งผืนเลยนะครับแช่ผ้าไว้ในน้ำยา ซักพักไม่ควรนานเกินก็คือผงซักฟอกครับแช่น้ำ
เกือบเมื่อกี้อะถ้าถ้าไม่พูดช้าๆเนี่ยก็จะว่าแช่ไว้ซักผ้า
<laughs> สักพักนะครับ
จากซักพักเนี่ยจะกลายเป็นซักผ้า
<laughs> จากนั้นนะครับนำผ้าที่มีรอยเปื้อนจางแล้วนำไปแช่น้ำสะอาดเพื่อทำความสะอาดน้ำยาออกนะครับจากนั้นก็คือซักผ้าปกติธรรมดาซักด้วยมือนะครับอย่างนี้อย่าเครื่องคงทำไม่ได้นะครับเอาไปจุ่มนี่จุ่มเนี่ยนะครับไม่ได้นะครับจากนั้นนำผ้าไปตากนะครับเพียงแค่นั้นคราบก็จะหายไปนั่นเอง
<laughs> ชี้นำเขาบอกว่าถ้าพูดแบบนี้เป็นพูดแบบชี้นำ
ไม่บางคนก็กลัวว่าเออเอาไปซักแล้วก็เอาไปซักอีกรอบไหมอันนี้ต้องซักด้วยมือนะครับเพื่อที่จะให้สะอาดนั่นเองเอาฝากไว้สำหรับเคล็ดลับนะครับ
ครับเคล็ดลับดีๆวันนี้ในเรื่องของการซักผ้าที่เป็นคราบใต้วงแขนนะครับ
ครับ ครับใต้วงแขน ครับ อะไรครับ อ๋อไม่มีแล้วนะครับ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าสำหรับการเริ่มต้นสัปดาห์แรกของการทำงานในปีนี้นะครับก็อาจจะมีการปรับตัวกันเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอะไรต่างๆฝากถึงตรงนี้ดีกว่าพี่เอ็ม
ครับ เปิดเปิดมาก็สตันแล้วครับก็คือลงไปแล้วออนไลน์ไปเลยนักศึกษาไม่มีเลยนะครับ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าอยากอยากจะประชาสัมพันธ์ถึง นักศึกษาหรือผู้ที่จะเข้ามาติดต่อหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับ
ครับ ครับ
เป็นการเรียนออนไลน์ก็จริงแต่น้องๆนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยหากจะเข้ามาติดต่องานในมหาวิทยาลัยทุกท่านยังเข้ามาติดต่อได้ตามปกติ
ใช่
มหาวิทยาลัยไม่ได้ปิดเหมือนโควิดระลอกแรกนะครับอันนี้ระลอกใหม่เนี่ยเรามีการเปิดตามปกติเรามีการควบคุมเพราะว่ามามาในครั้งนี้เนี่ยทุกคนมีการป้องกันตัวเอง
ควบคุมด้วยแล้ว คำว่ามีการตื่นตัวมีการรักษากาดมาตรฐานของตัวเอง
ตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูมเนาะ
ใช่ ใช่ปีแล้วมันใหม่เกินไม่ทันมึงมันก็เลยเอาในไม่นานไม่ทันในเลย
อ่าใช่ ไม่ทัน
เปิดเปิดเปิดมาแล้วแบบรั้วเต็มมหาลัยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
อ่าใช่ก็เอาเป็นว่าฝากฝากบอกทุกท่านด้วยนะครับถ้าจะเข้ามาติดต่องานภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราเนี่ยเรายังยินดีต้อนรับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับแต่ขอความร่วมมือท่านในการเข้ามาติดต่อนะครับกรุณาสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับในการเข้ามาติดต่อแล้วก็ตามหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีการให้บริการแอลกอฮอล์เจล
ครับ
อยู่ทุกหน่วยงานนะครับก่อนที่จะเข้าไปติดต่อก็ควรจะสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์นะครับและรวมไปถึงกดแอลกอฮอล์เจลล้างมือสักเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าไปติดต่อในหน่วยงานนั้นๆนะครับก็ฝากข่าวนี้ถึงทุกๆท่านด้วยนะครับมีหลายๆคนก็จะทักมาถามตลอดเวลาว่าวันนี้กองคลังเปิดไหมส่งเสริมเปิดไหมอันนี้ปิดไหมอันนั้นเปิดไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับ กด ล้างมือนิดหน่อยก่อนที่จะเข้าไปติดต่อ ครับเราเปิดปกติครับ
เราเปิดเหมือนปกติทุกอย่างนะครับแต่การเรียนของเราเท่านั้นนะครับจะเป็น
แต่ใช่
แบบออนไลน์
แต่เป็นบางเฉพาะรายวิชาที่ยังยังจะต้องอย่างเช่นทำแลบทำอะไรต่างๆนะครับที่ต้องต้องใช้อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมโดยมาตรการของแต่ละคณะแต่ละสาขาวิชาแต่ละอาจารย์ด้วยซ้ำนะครับ
จริง ใช่ก็มันต้องมันต้องปรับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่เอ็มต้องมีการป้องกันมีอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ อาจจะเวียนมาทำแลบกันวันละสองชั่วโมงละสองคนสามคนอะไรที่เราควบคุมได้นะครับ
ครับก็เราก็ยึดตาม ดี เอ็ม เอชทีทีนะครับก็คือ
ทีทีครับ
distancing นะครับ mask wearing นะครับแล้วก็ hand washing
H hand washing
T testing และ
ครับ
T ตัวสุดท้ายคือ T ไทยชนะนะครับอย่าลืมสแกนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มีงานกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานอะไรเงี้ยก็ต้องไปขออนุญาตในอำเภอขออนุญาตสาธารณสุขในการที่จะจัดงาน
ไทยชัยชนะครับ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขมา
แล้วเสร็จแล้ว เขามีการทำ คิว อาร์ code
ครับ
ไทยชนะสแกนสแกนปุ๊บเป็นชื่องานแต่งขึ้นเลย
อ๋อคือก็คือก็คืองานนี้เลยอ่า
ขึ้นงานแต่งนี้เลยนะครับอย่างเช่นงานแต่ง
เรยานะฮะ เรยากับคุกินิมะนะฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องราวแปลกใหม่ของการจัดกิจกรรมในรูปแบบใหม่นะครับก็ต้องมีการสแกนแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับจากนั้นอย่างที่เห็นได้ชัดนั่นก็คืออีกสองวันที่จะถึงนี้นะครับงานที่จะไปร่วมนั่นเองของทางจังหวัดเชียงรายและทางเทศบาลนครเชียงรายครับงานแรกนั่นก็คืองานมหกรรม ไม้ดอกอาเซียนนะครับที่ยังคงจะจัดให้เผื่ออีกสองวันเท่านั้นนะครับโดยจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเพราะว่าเราไปมาแล้วปุ๊บ
ครับ ครับ
มีการสแกนด้วยนะครับพี่หน่วยว่าเราเข้างานอะไรต่างๆนั่นก็ปฏิบัติตามมาตรการของ
ใช่ ใช่ครับ
กระทรวงเขากำหนดมานะครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามทุกๆวันเสาร์เขาจะมีดนตรีกิจกรรมดนตรีในสวน
ใช่วัน วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมีนะครับ
แต่งด แต่มีการประกาศงดไปแล้วนะครับมีการประกาศงดไปแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ ครับ แต่ในส่วนของพื้นที่ชมดอกไม้อะไรต่างๆก็ยังให้บริการอยู่
ยังมีเหมือนเดิม
ใช่นะครับอย่าลืมนะครับสองวันนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและเทศบาลนครเชียงรายมีสองงานนะครับ
นะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกิจกรรมดีๆของทางจังหวัดเชียงรายและอาจจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของจังหวัดนะครับ
ใช่ที่มันเป็นงานใหญ่แล้วเขาจัดให้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ
ครับแล้วก็ อีกอันนึงงานพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับก็ถูกยกเลิกออกไปแล้วนะครับแต่ก็ยังจะมีกิจกรรมการบวงสรวงพญามังรายเหมือนเดิมนะครับในวันที่
ใช่ ใช่นะครับ
ยี่สิบหก มกราคมเนาะพี่เอ็ม
เราเรียกรถบัมเลย
และที่ใกล้ตัวของเราที่สุดเลยนั่นก็คือวันเด็กนะครับ ก็ยกเลิกนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปขึ้นรถถังเลยนะฮะ <laughs> ปีนี้ไม่ได้ไปขึ้นรถถังไม่ได้ไปขึ้นเครื่องบินนะครับ <laughs> แต่อยากให้เขาจัดที่กรุงเทพอยากให้เด็กๆไปนั่งเก้าอี้นายกอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็ดีนะฮะ
ก็ดี
เปิดทำเนียบอะไรอย่างนี้เหรอ
เออ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นแบบนี้จริงๆเนาะวันเด็กก็คือจะให้เด็กที่ได้รับรางวัลอะไรนะงานวันเด็กแห่งชาติได้ไปนั่งสัมผัสเก้าอี้นั่งของนายกรัฐมนต่รี
ใช่ ครับ ใช นะครับ
แล้วก็มีการถ่ายภาพเก็บภาพไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบว่าปีนี้
ให้เด็กไปถามคำถามนายกอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
นายกให้คำขวัญมาหรือยังยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ยังไม่มีเหมือนกัน
อืม ยังไม่เห็นนะครับ
นะครับ เอาเป็นว่าวันจันทร์เราค่อยพูดดีกว่า
ว่าใช่ เพราะวันนี้ไหนๆวันเด็กเขาก็งดจัดละ <laughs> แต่มีบางโรงเรียนที่แบบว่าควบคุมหรือว่าทำไม่ได้ก็ทำกิจกรรมกันวันนี้บางโรงเรียนเหมือนกัน ก็มีการแจกขนมของขวัญแทนที่จะมีงานใหญ่ๆเกิดขึ้นก็เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับ
ครับเอาเป็นว่าวันนี้ Buddy Talk Buddy ชวนคุยต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารใจดีนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายผู้บริหารใจดีที่ให้การสนับสนุน
ครับ
CRRU on Air Live ด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ
และที่สำคัญครับจะลืมไม่ได้เลยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรินทรีย์เยาวธานีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายรวมถึงบุคลากรจากสำนักประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรและหน่วยสื่อสารการตลาดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่คอยสนับสนุน support นะครับสื่อต่างๆนะครับให้เราได้ on air ให้เราได้ทำรายการสดแบบนี้แล้วก็พูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้ด้วยดีเสมอมาครับ
ครับ ครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องขอบคุณทุกผู้ชมที่ชมอยู่ในออนไลน์ณขณะนี้นะครับ และรับชมย้อนหลังในเพจ CRU on Air Live นะครับ หรือใครว่างๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปใน YouTube ช่อง YouTube Channel CRU Channel ครับ ครับ และก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ ข้อคิดจากสองตุ้ยที่เราจะมาฝากกันวันนี้นะครับ ก็คือฝากไว้ว่าอยู่คนเดียวระวังความคิดนะครับ อยู่กับมิตรระวังมันยืมตังค์ครับ
มายืมตังค์หน่อย
เอาไว้ก่อนครับ
จากลากันไปก่อนครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้ผมหนุ่ยสามารถกาวิรพันธ์ครับ
ครับ ผมเอ็มเกรียงไกรกันธนะครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ยืมตังค์ให้เหรอ
เอาไป